วันนี้ขอพูดถึงเรื่องระบบไฟฟ้าของห้องเครื่องเสียงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือว่าเซียนเยอะมากเทพเยอะมากนะครับเรื่องของไฟฟ้าห้องเครื่องเสียง แต่มั่วเยอะมากนะครับ เลยทำให้เกิดปัญหาสับสนเกิดความเข้าใจผิดๆกันเยอะมาตลอดนะครับ อย่างเช่น ที่ผ่านมาผมเคยเจอปัญหาที่ทะเลาะกันแบบโลกแตกเลยนะครับ ว่า เมื่อทำไมเวลาที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายของพวกการ supply หรือตัวเครื่องเสียงได้นะครับ แล้วเซียนเทพทั้งหลายของไฟฟ้านะครับ จะโทษว่า ground ไม่ดีนะครับ พอ ground ไม่ดีปุ๊บทำไงครับ ฟันหัวแตกเลยนะครับ คือต้องทำ ground ใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่จริงๆผมบอกว่า ถ้าเกิดเซียนเทพคนไหนพูดเรื่อง ground นะครับ คุณกาวหัวได้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เหตุผลนะครับ เวลาที่เราเปิด สวิตช์หรือปิดสวิตช์ของเครื่องเสียงนะครับ เราปิดแค่ สาย L ก็คือสายมีไฟนะครับ ในระบบไฟฟ้า AC นะครับ neutral กับ ground ยังเชื่อมอยู่กับระบบอยู่นะครับ ไม่ได้ถูกปลดออกนะครับนั้นทุกครั้งที่เราปิดเครื่องเสียงก็แล้วแต่นะครับ เราปิดแค่ไฟไม่ให้เข้าเครื่อง เราปิดแค่ตัวสายลายนะครับ neutral กับ ground ก็ยังเชื่อมต่อกับระบบอยู่นะครับ นั้นถ้าเกิดปัญหาเข้ามาเกิด surge เข้ามาเกิดฟ้าผ่าเข้ามา แล้ว surge เข้ามาทาง neutral กับ ground นะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องพัง ปกติมากครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับ ground เลยนะครับ เพราะว่า เราปิดเครื่องแค่ปิดไฟเข้าเครื่อง ปิดแค่สวิตช์ตัวเดียว ซึ่งตัดไฟที่สายลายนะครับ สายมีไฟนะครับ นั้นทางแก้ที่จะแก้ไม่ให้เครื่องพังขณะที่ปิดสวิตช์ครับง่ายมากครับ ใช้งบไม่เกิน 5 บาทนะครับ คือถอดสายไฟ AC ออกก็คือจบเครื่องก็ไม่พังนะครับ ส่วนการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยต่อ วันหลัง แต่ว่าวันนี้ให้คุยกันเรื่องนี้ก่อนว่า ทำไมเวลาที่เราปิดเครื่องแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเครื่องพัง เราปิดแค่สวิตช์ ที่มีไฟก็คือตัดสายลายออก neutral กับ ground ยังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เครื่องเสียหายก็ถอดสายไฟออกก็คือจบนะครับนั้นเดี๋ยววันหลังมาคุยกันต่อ วันนี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อน เพราะมีหลายเรื่องมากที่ผม พอได้ยินได้ฟังแล้วมันรู้สึกว่าปวดใจว่าเอ้ย มันไม่ใช่อะครับ มันเป็นการให้คำตอบที่แบบมั่วๆ แล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะเชื่อว่าอันนั้นคือสิ่งที่เป็นความจริง แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาคุยกันเรื่องระบบไฟฟ้ากับห้องเครื่องเสียงต่อนะครับผม